โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็มีงบ 1,200 ล้านนะเราก็เลยจะมาทำไอ้นี่ฮะตำแหน่งละ 100M ไปเลยนะฮะ บอกเลยว่ามีแต่ตัว meta แน่นอนนะ ซึ่ง ID นี้ก็ไม่ใช่ ID ของผมนะ เป็น ID ที่ผมซื้อมา แต่ไอตัว train ตัวอะไรพวกนี้มีครบฮะ ซึ่งบอกเลยเราจะได้มีตัว train กันแล้วนะฮะ ID นี้อาจจะมาแค่คลิปเดียวนะ ไปเริ่มแรกนะ คือผมต้องบอกก่อนการจัดทีมของผมเนี่ย ผู้รักษาประตูผมจะเน้นใช้งานนะ ส่วนกองหน้ากับปีกอะไรพวกเนี้ย ผมจะไอ้นี่เน้นอวย ส่วนกองกลางกองหลังผมเน้นใช้งาน ประมาณนี้ โอเคครับ ส่วน ผู้รักษาประตูงบ100 ล้านใช่ไหมอันนี้คือ100 ล้านไม่รวมเม็ดนะ100 ล้านผมว่ามิลินโควิชซาวิชไปฮะ ซื้อเม็ดแดง เอ้ย ดักผิด ดักราคานี้ไม่รู้เหมือนกันได้วันไหน ดักราคาสูงสุดไปแล้ว150 ล้าน ตัวนี้ก็สาเหตุที่ผมซื้อมา มันสูงอะ202เป็นตัวสูงในเกมที่มันใช้งานได้นะ ต่อไปฮะคู่เซนเตอร์แบ็กของเรา ซึ่งผมมีในใจอยู่แล้วฮะคู่เซนเตอร์แบ็กเนี่ย ตัวแรกนะ คือ ผมมองเป็นวาราน แต่คือราคามันเกินงบไป คูริบารี่ฮะ ตัวนี้ผมก็เล็งมาโอ้แต่ราคามันไม่ไหววะ ต้องหานักเตะที่แบบราคามันดูดีหน่อยฮะ นี่ฮะเป็นหนึ่งตัว meta ของเกมนะ โรลองบลองฮะ ซึ่งดักราคาสูงสุดไปเลยฮะ141 ล้านอะราคาสูงสุด เพราะว่าเราเป็นสุลต่านนะ ต่อไปฮะเซนเตอร์แบ็ก คู่ที่สองฮะ เอ้ยคนที่สอง ต่อไปฮะเซนเตอร์แบ็กคนที่สองผมเล็งไว้เป็นไลการ์ดนะ ก็ดักราคาสูงสุดเหมือนเดิมฮะเพื่อความรวดเร็ว ต่อไปก็ไอเนี่ย ฟูลแบ็กของเราทั้งสองข้างนะ ผมจะเอาเป็น LB ก่อนแล้วกัน LB เนี่ยนักเตะแพงๆค่อนข้างเยอะนะ เราต้อง เลือกดีๆ ยอร์ดกาดิโอ อันนี้ก็ใช้ได้ฮะ ดักเม็ดที่มันดูขายออกฮะ เราก็ซื้อเป็นเม็ดส้มมาเลยนะ140 ล้านนะ ซึ่งบอกเลยฮะตัวนี้ผมเจอมากับตัวโคตรเหนียวอะกันโคตรดี speed เขาก็มีอะ ต่อไปเป็น RB นะ ตัวนี้ผมอยากได้ฟิมปงอะ แต่คือเดี๋ยวต้องดูราคาก่อนอะมันราคามันออกจะแพงไปหน่อยอะไม่หน่อยผมว่าแพงเยอะเลย หรือจะเป็นซานิติก็ได้นะ ในงบ100 ล้านเนี่ย จริงๆ อยากได้ฟิมปงไม่ก็คาปาคาวอ่ะ ผมเล็งแค่สองตัวเนี้ย ลีเจมนี่ก็น่าสนนะ แต่มันเกินงบของเราไปเยอะเลยฮะ แล้วก็ได้บทสรุปเป็นฟิมปงนะฮะ แต่ไม่ใช่ฟิมปงล่างที่มันดีๆ ล่าง 97 ฮะ ก็ดักเป็น มันจะออกไหมฮะ เออ ราคาสูงสุดไปแล้วกันนะ เม็ดแดง ต่อไปนะ แผนที่ผมใช้ผมลืมบอกเหมือนกัน ผมจะใช้เป็น CM3 Holding นะ ซึ่งมันจะมี CDM ตรงกลางนะ ซึ่ง CDM เนี่ย มันก็ต้องเลือกดีๆนะ จริงๆ มันเลือกดีหมดทุกตำแหน่ง ซึ่ง CDM นะ ผมมองเป็นเดียวเปโร่นะ ซึ่งเราจะไม่บ้าดักราคาสูงสุดฮะ เพราะมีคนขายราคาต่ำสุด ส่วน CM ทั้งสองฝั่งนะ ผมก็มีแฟรงค์ไลการ์ดในใจนะ ซึ่งผมก็จะดักมาแล้วแฟรงค์ไลการ์ดเนี่ย ราคา 118 ล้านอะแล้วก็เมโทวิชซาวิกนะฮะ ซึ่งค่อนข้างแพง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนนะเปลี่ยน ซึ่งบัลลักเนี่ยมันก็ได้อยู่นะ ผมก็จะซื้อเป็นเม็ดส้มมานะ ซึ่งบัลลักเนี่ยผมบอกเลยว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งลูกรักผม แต่แค่แบบ มันไม่ได้อยู่ในไอดีหลักผมไง ซึ่งงบของเราก็เหลือ 240 ล้านนะ ซึ่ง มันควรเหลือ 300 ล้านไม่ใช่เหรอวะ ด้วยการคำนวณที่มันผิดพลาดของเรานะ มันก็เลยต้องเฉลี่ยแบบตำแหน่งละ 80 ล้านแทนนะสำหรับกองหน้าเนี่ย ซึ่งกองหน้าผมอยากให้มันเป็นตัวดีๆ ตำแหน่งละ 80 ล้านอาจจะหาได้ไม่เยอะนะ เริ่มต้นที่ LW ก่อน ซึ่ง 80 ล้านนะนิโควิลเลียม ไม่อะเดี๋ยวจริง อ่ะ OVR 99 ฮะแอนโทนีกอร์ดอนนะ เหตุผลที่ผมเรียกมาก็เพราะว่า speed เขา108นะ ก็ดักราคาสูงสุดไม่ได้ฮะ อันนี้ก็ไม่ได้ คนดักเยอะ อันนี้ก็ไม่ได้ ขยับรองลงมาก็เป็นมาคัสแรดฟอร์ดที่84 ล้านนะ ซึ่งลูกรักเหมือนกันตัวเนี้ย ต่อไปเป็น RW นะ ปีกขวานะ ต้องถนัดซ้ายนะ เงื่อนไขสำคัญเด็กถนัดซ้าย ซึ่งต้องหาถูกๆเหมือนเดิม ซึ่ง RW เนี่ยผมมองเป็นอุสมันเดเบเล่เพราะเขาถนัดสองเท้านะ ซึ่ง ST กองหน้าตัวจบสกอร์ของเรานะ ผมเหลือเงินแค่ 69 ล้านนะเพื่อนๆคงคิดว่าผมจะเลือกตัวอะไรสินะครับ ซึ่งผมมีตัวในใจอยู่แล้วนะ ซึ่งตัวที่ผมจะเลือกนะฮะทุกคนก็คืออีซากนะฮะ ซึ่งสาเหตุที่ผมเลือกมันก็เพราะว่าเม็ดส้มเนี่ย100 ล้านพอดี แล้วก็ดักราคาสูงสุดไปเหมือนเดิมฮะ เม็ดแดง บอกเลยว่าต้องได้เล่นนะ ต้องได้เล่น ซึ่งนะทุกคนผมรู้สึกว่าผมเปลี่ยน ST ดีกว่า ผมเปลี่ยนเป็นเดียโก้โจต้านะ เพราะว่าผมรู้สึกมันเล่นซ้ำแล้วมันก็ค่อนข้างน่าเบื่อ ไปอะโจต้า สาเหตุที่ผมเลือกก็เหมือนกันอย่างหนึ่งสองเท้านะ แล้วก็ไอเนี่ยมันหมดค่อนข้างช้ากว่า พลังงานมันอะ แล้วก็มันก็แบบทุกอย่างเกือบเหมือนกันหมดนะฮะ แค่พลังงานมันดีกว่าโจต้าเนี่ย โอเคนะ นี่ก็จะเป็นทีมนะฮะ ทุกตำแหน่ง 100M นะ ซึ่งมันเกินมา300ล้านได้ไง ผมก็ไม่รู้ เอา แล้วผมเพิ่งเห็นนะ ว่าในเนี่ย ใน ID มันมีอีซัก แล้วผมเพิ่งเห็นอย่างหนึ่งอะผมซื้อรายการมาซ้ำ แล้วผมก็เพิ่งเห็นอีกอย่างหนึ่งกัน ใน ID มีฟิมปง โอเค จัดทีมสุดแล้วฮะ ทีม1,300ล้านของเรา ตอนนี้ OVR ก็อยู่ที่103นะ จริงๆ ถ้าเอารูเบนดีอาร์ตออก OVR น่าจะเพิ่มนะ โอเค มาดูสิ่งที่ผมจะอัพกันดีกว่า อัพ skill เนี่ย แรดฟอร์ดผมจะอัพเป็นความคล่องแคล่ว ก็แน่นอนอยู่แล้วนะ ตัวมันต้องใช้ speed ส่วนกองหน้าเดลโก้โจต้านะ ผมจะอัพเป็นความคล่องแคล่ว แล้วก็ ต้องตีไหมครับ ของมันต้องตี สาธุฮะสาธุ อ๋อติดฮะ ติด ซึ่งเราก็สามารถอัพความคล่องแคล่วคุณสมบัติที่2ได้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เทนะ อุสมันเดเบเล่ ผมจะอัพเป็นความคล่องแคล่วเหมือนกันนะ ส่วน เดลเปโรเนี่ย ผมจะเป็นสมดุล อ๋อการจ่ายบอลไปแล้วกันนะ เดลเปโรเนี่ยเขาจะการจ่ายบอลดีอยู่แล้วนะ แต่ผมจะให้มันดียิ่งขึ้นนะ ส่วนฟักไนการ์ดผมจะเป็น สภาพร่างกายนะ เนี่ย บอกเลยสารพัดประโยชน์อะตัวนี้ ยืน CB ได้ปะไม่ได้อะร่างนี้ ต่อไปวันหลักอะลูกหลัก ผมว่าก็เป็นลูกรักของใครหลายๆคนอะ วันหลักผมจะเป็นการตั้งรับนะฮะ โอเค แล้วก็สภาพร่างกายมา ประมาณเนี้ย ส่วนถึงตัวสุดท้ายผู้รักษาประตูก็รู้กันอยู่แล้ว ใครจะอัพการส่งบอล โอเคครับ ตอนนี้ก็ train ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วฮะ แต่เราไม่ได้ train ทุกตัวนะ เพราะว่าไอแต้มโอนย้ายมันไม่พอ โอเคฮะ ซึ่ง rank ของ เจ้าของ ID เอ้ย ไม่ดิ rank ของ ID นี้ก็3,400นะ ใช้คำว่า rank ที่ผ่านง่ายเหมือนเดิมนะ ไม่ต่างอะไรกับ rank ในคลิปที่แล้ว ไอคลิปที่เรารีวิวไอ้นี่ไปฮะรหัส100 บาท เราจะพูด อะไรวะเนี่ย ผมจะพูดเป็นวรรคทำไมวะ โอเค รูปร่างหน้าตาของทีมเราก็ค่อนข้างดีนะ บอกเลยฮะ ดีครบจบทุกตำแหน่ง จริงๆผมว่า เราใช้เงินได้แบบค่อนข้างแย่เกินไปอ่ะ เราไปลงทุนกับหลังจนเกือบจะหมดอะ จริงๆก็ต้องแบ่งมาหน้าด้วยแต่อันนี้เราไม่ได้แบ่งมาหน้าเลยฮะ โอเค ไป ไลกานะ เอ้าแล้ว โจต้าหาช่อง ลืมปรับปุ่มวะ ผมลืมปรับปุ่ม แล้วเป็นจุดโทษนะผู้ตัดสินชี้ แล้วเป็นเดลเปโรในการสังหารนะ ตัวนี้สองเท้าอะบอกเลยว่าคมอยู่แล้ว ผมต้องทำความคุ้นเคยนะ ไอ้ปุ่มเนี่ย อ๋ออะไรครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนอันนี้เป็นการสับ ส่วนอันนี้ momentum fake shot แล้วเราไม่ได้ใช้ momentum fake shot ด้วยไง อันนี้ rainbow อันนี้น่าจะ lane change น่ะยิงฮะ โดนซาลิบาแย่ไว้ก่อนอลันเชียเลอร์ฮะ ประกบเอ้าแล้วฟิล์มโปงฮะโอ้โห เนี่ยข้อดีของหลังวี เนี่ยข้อดีของหลังที่มันดี แต่ก็ข้อเสียของโทรศัพท์ที่มันไม่ค่อยดีมันก็จะแหลกอย่างนี้นะ เราเป็นเราเสียฟรีคิกฮะรูเบนดีอาร์รีบกันให้ไว เล่นโควิดซาวิดนะฮะ ไปฮะยอดกวาดิโอ ยังไงแล้วมีช่องฮะ ไหลฮะแรดฟอร์ดแล้วมันไหลแรงจัด ไหลโคตรแรงฮะ อาจจะเป็นเพราะโทรศัพท์มันแหลกด้วยแหละ เลเอาฮะ เจอฟิมปง ยังไงเอ้ยแล้วทำไมมันหลุดโคตรง่ายเลยทุกคน ยอดกาดิโออะ ไป เดียวเปโล อีกฝั่งค่อยๆเคาะบอลมานะ ไปอะฟิมปงได้บอลโอ้ยโอ้ย ฟาวอะ ส่งออกทางปีกอะแต่ไม่รู้ว่าปีกจะมีไหม นี่ฮะแล้วเดมเบเล่ฮะ ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับปุ่มนั่นแหละ ไปฮะสับเอา ไม่พุ่งฮะ ไม่ถึงฮะจริงๆจะดักบอลนะ เรีเอา ไม่ได้ฮะไม่ผ่านอยู่แล้วฮะหลังแน่นฮะเอ้า โอ้แล้วยังรอดตายอยู่นะ โหรอดตายเฉยเลยนะ จริงๆผมว่าถ้าไม่แหลกเป็นดีนะเพราะคลิปอื่นเราอัดเราก็ไม่แหลก มันเป็นอะไรไม่รู้ไอ้ที่แบบเราอัดแล้วเราอัดทุกตำแหน่งนั้นทุกตำแหน่งอย่างนี้มันจะแหลก อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจ ไปฮะ รันเชียร์เลอร์ไม่ผ่านฮะ เดโก้โจตา เอ้าเราเป็นเลนเชง เอ้าเราหลุด อะไรครับเนี่ย แล้วชิปฮะ โอ้โห ไม่ได้ฮะ จริงๆแรงมันพอดีนะ แต่เราชิปช้าไป แล้วไม่ได้ฮะ ฟิมปงเก็บไว้ได้ฮะ เอ้า แล้วพาเมื่อ โอ้โห เสาอีก คานช่วยชีวิตไว้2รอบแล้วนะ ไม่งั้นเราโดนไปนานแล้วนะ เอ้า แล้วหาช่องอย่างเงี้ย อุสมันเดเบเล่ฮะ แล้วไม่พลาดฮะ ชิปลูกนี้ ทีหลังถ้าใครชิปไม่ได้นะ แนะนำให้เอียงตัวปั่นดีกว่า เพราะว่ามันชัวร์กว่า ไอเอียงตัวปั่นอะ ชิปมันสำหรับคนที่แบบเขาเหนือชั้นอะ เราไม่ได้เหนือชั้น เราไปอะ โจต้า เราโดนเบียดตะกี้ยังไง ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรฮะ ไปฮะ ดักได้ฮะ เดลเปโร ทุกตำแหน่งของเราใช้งานได้หมดฮะ แรดฟอร์ด เราส่งออกนะฮะ ส่งออกไหนก็ไม่รู้อะ แต่เราส่งออกไทย ไปฮะ เอ้า แล้วเดเบเล่ เอ้า แล้วส่งอะไรตัวนี้ แล้วเป็นฟาวนะฮะ ผู้ตัดสินชี้เป็นฟรีคิก แล้วเดลเปโรคนเดิมฮะ โอ้โห ปั่นเข้ามุมสวยๆแล้วลูกนี้ เปโรเนี่ยยิงไป2ประตูแล้วฮะ ในแมตช์นี้ แถมเข้ามุมด้วยนะ เสียบสามเหลี่ยม อย่างสวยแล้วลูกนี้ ผู้ชนะเป็นทางฝั่งของแมนซิตี้นะ เอาแล้วเหมือนจะมีต่อหรือเปล่า แล้วใครไร้กาดใช่ไหม ไร้กาดวิ่งฮะ หาเปียโรจะได้แฮตทริก เปียโรอยู่ไหน เนี่ย เปียโรฮะ โอ้โห แล้วโดนดีเปาแย่ไปก่อน พลาดเลยฮะ พลาดเลย โอเคนะ ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับคลิปการทำทีมตำแหน่งละ 100M นะ ซึ่งบอกเลยว่าก็เกินงบมาค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าผมแนะนำให้เนี่ย จริงๆ เปลี่ยนรูเบนดีอาร์นะ ด้านหลังเนี่ย หรือใครจะใช้ดอนนารุม่าแทนมิลินโควิดซาวิกก็ได้นะ ส่วนฟินปงกับกาดิโอเนี่ย ผมแนะนำก็สามารถเปลี่ยนได้นะ แต่ไอโจต้าเนี่ยผมแนะนำเลยในงบ 100M เนี่ย ค่อนข้างดีฮะ ของดี แต่แค่ไม่มีโอกาสได้ยิงอะ เพราะมันค่อนข้างแหลก ส่วนเดเบเล่เนี่ย ไอมันไม่มีทางเลือกอะ แรชฟอร์ดผมว่ามันก็ใช้ได้อะ ส่วนไอ้คู่กลางของเราเนี่ยคือมันดีละ แต่แนะนำให้เปลี่ยนไร้กาดได้ก็เปลี่ยนนะ เป็นซีดาน ไม่ก็แพทริกเวล่า ก็เจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ให้สาระข้อมูลน่ารู้นะ